สวัสดีค่ะ วันนี้ใครที่ขอพร องค์พ่อพิฆเนศแล้วก็ไม่ได้อะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้เคล็ดลับในการขอพรท่าน แล้วก็สมปรารถนาทุกสิ่งนะคะ ภายใน1 เดือนเนี้ยคุณปรารถนาสิ่งใดคุณจะได้ทุกสิ่ง แต่ให้ไม่ให้ทุกคนทำด้วยจิตของการบนบานศาลกล่าว ทำด้วยการที่ต้องทำบุญให้ท่านเท่านั้นนะคะ พระพุทธเจ้าท่านสอนว่า ไม่ให้เราบนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้เราทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ ทุกคนกดไลค์กดแชร์ช่วยเราหน่อยนะ หากใครเห็นคลิปนี้ ธูปกลิ่นธูปนะ เราก็แพ้ซะด้วยนะทุกคน ทีนี้มาเริ่มใหม่เมื่อกี้อัดคลิปแล้วมันไม่ผ่าน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมศรีคเนสายะนะมะ ชักยะคเนสะชยคเนสะชยคเนสะวิคเนสะวารายะ
คนจังหวัด
วรัทหายะสุปาริยายะลัมโพทารายะสกาลายะชคัตติตายะ นาคานายะสะยุ ติยัญญะวิภูสิตายะ
ยายเห็น
เขาลีสุตายะคณานาถะนะโมนมัสสติ แล้วก็อธิษฐานจิตขอพร หากผู้ใดเคยขอพรท่าน แล้วก็ผิดสัจจะใดๆ ก็ให้ขอขมากรรมท่านก่อนเนาะ กรรมใดๆที่ข้าพเจ้าเคยผิดสัจจะวาจาไว้
บ้านอยู่แถวนี้เหรอ
กับ เทพองค์พ่อพระพิฆเนศลูกข้าพเจ้านางสาวนิตยากรโสภา
ขายอะไร อยู่ช่างไหน
ขออโหสิกรรม ต่อหน้าองค์พ่อพระพิฆเนศตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
เสาร์อาทิตย์เหรอ
ข้าพเจ้า
ยาย
ขอเบิกบุญใดๆ
อาทิตย์นี่ตั้งแต่เป็นห้างบลำพู
ที่ข้าพเจ้าได้ทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่วัดบัวขวัญนี้ หรือแห่งหนใดหรือสวดมนต์ภาวนาเมื่อคืนนี้ ข้าพเจ้าขอแบ่งบุญในการสวดคาถาพระมหาจักรพรรดิคาถาเงินล้าน ให้แด่ ทวยเทพทุกพระองค์
เดี๋ยว
และองค์พ่อพิฆเนศขอให้องค์พ่อพิฆเนศ
ให้เงินเซ็น จะได้ช่วยคนจนเงินมาทั่วโลก ยายอยู่มูลนิธิ ที่ทักษิณเซ็น
ขอให้ท่านจงได้รับส่วนบุญส่วนกุศลในครั้งนี้ด้วยเถิด แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรนะ ทุกคนต้องระบุให้ชัดเจนว่า
ฮะ ถ่ายทั้งหมดอ่ะ ไม่ติดหลวงองค์ปู่ด้วย ถ่ายรูป จะส่งให้เจ้าสัวบุญชัย ทำงานกับเจ้าสัว จะบวชพระธรรมกายในวันที่29เราไม่มีลูกต้องบวช บ้านน้องสาวอยู่ข้างวัด ไม่สบาย
แล้ว ในการขอพร ทุกคนอยากได้เรื่องอะไร เรื่องงานสำหรับใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ เล่าให้ท่านฟังว่าสต็อกของอยู่เท่าไหร่ อยากขายหมดภายใน1 เดือนเนี้ย จะเอาเท่าไหร่ แล้วก็ตั้งใจทำแล้วก็เชื่อเลยว่าพรที่เราขอเนี่ยเราอยากขายให้ได้ เดือนละ 15,000 ก้อน อย่างพี่นี่คือทั้งหมด 350,000 ก้อน ขายสบู่ทับทิมแต่วันเนี้ยกว่าเราจะไปถึง 350,000 ก้อนอ่ะเราลองตั้งเป้ารายวันก่อน ขอขายสบู่ล้างหน้าให้ได้วันละ50 ก้อน องค์พระพุทธเมตตา50 องค์ หากว่าลูกทำสำเร็จ วันนี้หนูขอขายได้วันละเท่านี้เลยเนี่ยตั้งเป้าน้อยๆค่ะหากลูกทำได้ทำสำเร็จลูกจะกลับมา ทำบุญอีกครั้งขอให้องค์พ่อได้ประทานพร ให้หนูขายสบู่ล้างหน้าได้50 ก้อนต่อวันวันนี้เอาวันนี้แล้วก็พระพุทธเมตตา50 องค์ได้ทำสำเร็จได้เถอะนี่ลดเป้าลง <laughs> ทุกคน หากหนูหาเงินได้ตั้งแต่ กำไรหลักหมื่นขึ้นไปลูกถึงจะเอาเงิน 2,000 บาทมาบูชาพระพุทธเมตตากลับไปไว้ที่ห้องที่กันด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะก็หากได้เงินจริงๆหากขายของได้กำไรหลักหมื่นขึ้นไปก็เงินมาบูชาท่านไปอยู่ด้วย ด้วยความที่เป้าหมายเนี่ยมันมีเป้า ในการขอเงินเนี่ยเอาตามความสามารถของเรา ว่าเราจะพอทำได้ไหมแบบไวๆอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเวลาเราตั้งเป้าอ่ะ พี่ก็เลยว่าเอ้ย อย่างนั้นเราจะตั้งเป้ามันมีเป้าใหญ่กับเป้าเล็กในรายวัน เราก็เลยมานั่งคิดว่าเฮ้ยเอาพอที่แบบ วันนี้ความสามารถของเราอ่ะที่เราจะทำได้นะเพื่อนๆพอที่เราจะแบบหาเงินเลี้ยงดูตัวเองรอดอย่างชั้น50ก้อนกับ50องค์อ่ะมันก็คงไม่ยากเกินความสามารถของเราในการที่เราจะไลฟ์สด ในแต่ละวัน ก็คือประมาณ กำไรประมาณ 5,000 บาทนะเช่นขอเงินให้ได้เงินวันละ 5,000 บาท ก็ขอให้ได้เงินวัน 5,000 บาทอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นครูบาอาจารย์อ่ะเขาตั้งเป้าหลักล้านก็คือเดือนเดียวเขาทำได้เลยอย่างเงี้ย เราก็ลองเชื่อเหมือนครูบาอาจารย์ดูว่าหากหนูขอเงินเดือนละล้าน ก็ขอให้ได้เดือนละล้าน หนูตอนนี้หนูทำอะไรอยู่ ตอนนี้ลูกอ่ะสร้างตัวตน อยู่ที่ Facebook นิตยากรโสภา ช่อง YouTube แม่นิดป้านักธุรกิจออนไลน์ แล้วก็ขายของสร้างตัวตนที่เพจชื่อนี้แหละ แล้วก็ TikTok แม่นิดป้านักธุรกิจออนไลน์ ขอให้หนูขายดีขายปังให้หนูหาเงินเองได้ ได้รอด ได้ช่วยเหลือครอบครัวได้เป็นอย่างดีด้วยเถิดหากลูกสำเร็จ หากลูกทำได้ลูกจะกลับมาทำบุญให้องค์พ่ออีกครั้ง ขอให้หนูมีเงินได้มาถวายผลไม้หรือถวายบุญให้องค์พ่อหรือแม้กระทั่งมาบูชา องค์พ่อ2,000 บาท <coughs> หนูขอเงินฟรีๆที่เข้ามาบัญชีหนู 2,000 บาท แล้วก็มีกัลยาณมิตรมาร่วมทำบุญไปด้วยกัน ขอลูกทีมทั้งหมด ยังไม่ต้องการคนมากกว่า150คนนะขึ้นไปในรุ่นแรกที่มาช่วยเราอ่ะขายสบู่ล้างหน้า แล้วก็มาเช่าพระพุทธเมตตามาทำความดีไปด้วยกัน หากหนูรอดหากหนูรวย ขายสบู่ได้ตั้งเดือนละ350,000ไม่รู้ตอนไหนมันจะได้350,000ก้อนเนาะ หา350,000ก้อน หากหนูรอดหนูรวย หรือช่อง YouTube ของหนู